เอาจนกว่าเขาจะยอมอ่ะผมจะผลักดันให้ทุกช่องทางอ่ะ ที่สามารถทำได้อ่ะเอาสู้สุดกำลัง ผมจะทำสุดกำลังเลย เพื่อให้ พี่น้องชาวไทยทุกท่านได้ปลอดภัยนะครับ เราเป็นแนวหลัง ช่วยผมผลักดันหน่อยนะครับ ผมอยากประเมินรูปภาพ ประมูลรูปภาพนะมอบเงิน ครับเอาเลยได้เลย แล้วก็แชร์หลายๆช่อง มีคนช่วยดันอยู่แล้วถ้าทำเพื่อชาตินะขอให้มันสำลิดผลให้มันเกิดได้จริงเหอะนะผมทำเสียก้าวพร้อมนะครับ ดังนั้นทหารขอโซลาร์เซลล์กับเครื่องตัดหญ้ามาเนี่ยผมขายดวงละ100 200เอา500ครบ 1,500ผมไปซื้อได้1ดวง นะผมขายนะ จะจับกูติดคุกนะไอ้สัมภากรนะ ไอ้ห่า